คุณผู้ชมฮะเรามาดูกันอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหตีกันยับเลย
ค่ะ
ศิษย์สองสำนัก
อืม
แล้วก็อ้างกันเรื่องของของขลังนะฮะของขลังสิ่งของที่เป็นมงคลต่างๆนะครับเมื่อวานเนี่ยมีคลิปเผยแพร่ออกมาโอ้โหไปดูคลิปนี้แล้วก็เรามาเจาะเรื่องนี้กันนะครับ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะศึกสองสำนักสักยันต์ลูกศิษย์ยกพวกตีกลางพิธีไหว้ครู
ค่ะ อืม
มากันหลายร้อยเลยนะ
ค่ะ
นะฮะและเหตุการณ์นี้เป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายที่ตำรวจเนี่ยต้องเข้าไปห้ามปรามฝ่ายปกครองถึงขนาดนายอำเภอเนี่ยยกมือไหว้แบบนี้เลย
อืม
ขออย่าตีกันพอได้แล้วหยุดเถ่อะนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ช่วงที่มีการ
ใช
ประจันหน้ากันก่อนนะฮะ โอ้โหคุณตีกันมาตั้งแต่ด้านนอกนะก่อนจะเข้าปากเสือคือเขาทำสำนักเนี่ยเป็นเหมือนปากเสือใช่ไหมคุณ
ค่ะ
จนกระทั่งเข้ามาตีกันในถ้ำตรงนี้นะครับซึ่งโอ้โห ครูของทั้งสองสำนักเนี่ยตีกันเองเลย
อืม
นะฮะแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยจะไปเหลือเหรอคุณลูกศิษย์ก็ต้องตีกันด้วยนะฮะนี่คนอีกสำนักหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเนี่ยบุกเข้ามาถึงในถ้ำตรงนี้แล้วนะคุณนะเราเรียกถ้ำแล้วกันนะถ้ำตรงนี้แล้วนะครับและจากนั้นคุณดูนายอำเภอพยายามเข้าห้ามนายอำเภอเนี่ยเขาเขียนป้ายข้างหลังว่านายอำเภอนะนายอำเภอยกมือไหว้เลยคุณบอกคงบอกขอเถอะขอเถอะอย่าตีกันเลยและสักพักเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไปแหวกทางเจ้าหน้าที่ให้ลูกศิษย์ของเขาเองฝั่งเขาเองเนี่ยเข้ามาได้คุณดูสิเนี่ย
ค่ะ อืม
จังหวะนี้ดึงเจ้าหน้าที่ออกมาเลยเพื่อให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยเข้ามาในนี้และหลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำเสือแห่งนี้นะฮะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักสักยันต์อุทยานเสือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยช่วงสาย คนในสำนักรวมถึงอาจารย์และลูกศิษย์ของสำนักสัตว์สักยันต์อุทยานเสือเนี่ยนะฮะกว่าหนึ่งร้อยคนเขากำลังประกอบพิธีไหว้ครูอยู่ปรากฏว่ามีกลุ่มลูกศิษย์อีกสำนักคือสำนักสักยันต์บ้านมีดีคุณต้องฟังให้ดีๆนะ <laughs> ว่ามีสำนักอะไรบ้างนะฮะคือหนึ่งสำนักสักยันต์อุทยานเสือเขาทำพิธีอยู่นะครับ อยู่ๆศิษย์สำนักสักยันต์บ้านมีดีที่อยู่ย่านจรัญสนิทวงศ์กว่าสามร้อยคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นและชายฉกรรจ์เนี่ยมาปิดล้อมสำนักสักยันต์อุทยานเสือ เนื่องจากเห็นว่าสำนักสักยันต์อุทยานเสือเนี่ยไปลบหลู่ไปดูถูกสำนักสักยันต์บ้านมีดี
ค่ะ
โดยอาจารย์อ๋องนครมนซึ่งเป็นเจ้าสำนักสักยันต์อุทยานเสือเนี่ย ได้นำอักษรภาษาจีนของสำนักบ้านมีดีที่เป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์บ้านมีดีไปโพสต์ใน Facebook โดยอ้างว่าเป็นของแท้จากอาจารย์อ๋องเอง เป็นของสำนักสักสักยันต์บ้านอุทยานเสือ
อืม
ทีนี้ครับ ลูกศิษย์ของอีกสำนักเขาก็ไม่พอใจเพราะนี่มันคือของขลังของดีของสำนักเขา
ค่ะ
ทำไมอาจารย์อ๋องเอาไปแอบอ้างแบบนี้มันก็เลยมีการทะเลาะวิวาทถกเถียงกันมาในโลกโซเชียลก่อน จนกระทั่งมีการทะเลาะวิวาทเมื่อวานนี้
อืม
นะครับที่คลิปที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้กำลังกว่าร้อยนายเนี่ยเข้ามาควบคุมความเรียบร้อยเพราะว่าห้ามได้รอบหนึ่งแล้วอ่ะรอบหนึ่งหยุดตีพอแป๊บหนึ่งอ้าวตีกันใหม่ก็ต้องห้ามกันใหม่ห้ามกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ กลายเป็นสิ่งที่ทางลูกศิษย์ของสำนักสักยันต์บ้านมีดีที่ไปบุกสำนักบ้านเสือเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทำลายข้าวของด้วยเหมือนกันคุณ
โอ้เอาสีสเปรย์มาพ่นใส่รูปปั้นเสือหน้าสำนักเลยนะ
เออ
บางคนก็ถีบพวกป้ายปูนปั้นเนี่ยจนเอ่อตรงถีบแล้วก็ปีนป่ายตรงเนี้ยจนหักเลยนะ
ใช่ฮะ ครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงขาวๆเนี่ยเออเพราะว่ามันเหมือนเขาสร้างเป็นปากเสือไงนะ
ใช่ค่ะ
เข้าสู่สำนักสักยันต์บ้านเสือเนี่ยนะฮะบ้านอุทยานเสือเนี่ยนะฮะทีนี้ครับโอ้โหทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาจนกระทั่งบุกเข้าไปถึงตัวอาจารย์ของสำนักสักยันต์อุทยานเสือก็คืออาจารย์อ๋องและอาจารย์พยัคฆ์รวมถึงอาจารย์ยักษ์แล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ข้างในผมเรียกว่าถ้ำนะที่อยู่ข้างในถ้ำจนได้รับบาดเจ็บกันไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตรงนั้นก็ถูกลุกหลงไปด้วยได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดแปดคนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ครับ เหตุการณ์ยุติตรงนี้ได้อ่ะไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าต้องไปดูอาการบาดเจ็บกันซะหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปสอบถามนะ อาจารย์พยัคฆ์สิทธิอนันต์พรที่เป็นเจ้าสำนักสักยันต์อุทยานเสือคนนี้เนี่ยค่ะ
ครับ เนี่ยฮะ
ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดูสิคุณ
มีแผลที่ใบหน้า
ใบหน้าเนี่ยฟกช้ำยังมึนยังงงอยู่เลยนะ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไร อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้น
ครับ
อันนี้คือที่อาจารย์พยัคฆ์บอก
อืม
ส่วนอาจารย์ยักษ์ค่ะ อาจารย์ยักษ์พญามนเนี่ยก็คิดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันน่าจะมาจากจุดเริ่มต้นที่มีลูกศิษย์ชาวจีนน่ะเอาป้ายภาษาจีนมาถ่ายรูปกับอาจารย์
ครับ
ทีนี้ก็เอาไปโพสต์ลงในโซเชียลไง
เออ
ว่าให้อาจารย์อ๋องถือป้ายนี้
คือเขาบอกว่าเนี่ยคนจีนเขาก็จะนับถือนะเกี่ยวกับเรื่องของการสักยันต์นะฮะแล้วเขาก็เอาป้ายภาษาจีนเนี่ยมาให้อาจารย์อ๋องแล้วก็จะถ่ายรูปคู่กันแล้วตอนนั้นนะคืออาจารย์อ๋องเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าป้ายนี้คือป้ายอะไรยังไง
ใช่ค่ะ เออ ค่ะ อาจารย์อ๋องไม่ได้คิดอะไรหรอก
เออไม่ได้คิดอะไรเห็นว่าคนจีนเนี่ยเขาเอามาให้ถ่ายด้วยก็ถ่าย
อืม
ก็ถ่ายฮะจนกระทั่งรูปนี้มันถูกโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลปรากฏว่าอีกสำนักหนึ่งเขาบอกอ้าวอาจารย์อ๋องทำแบบนี้ได้ยังไง
ค่ะ ใช่ เออ
เพราะอันนี้มันเป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์มันเป็นภาษาจีนศักดิ์สิทธิ์ที่ทางสำนักสักยันต์บ้านมีดีเนี่ยเขาเป็นคนทำขึ้น
เออ ค่ะ นี่ขนาดอาจารย์เขาลบโพสต์แล้วนะ
อืม
แล้วก็มีการโพสต์ขอโทษหน้า Facebook แล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
ก็เข้าใจว่าเอ๊ะอาจจะตกลงอาจจะเคลียร์กันจบแล้วหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขานัดรวมพลกันมาค่ะ
เออ เออเขาบอกพยายามเคลียร์กันเรื่องนี้นะป้ายอักษรภาษาจีนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
แค่จุดเริ่มต้นทำให้เกิดการตีกันยกใหญ่เมื่อวานนี้นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะก็ไปสอบถามกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คนที่รู้จักทั้งสองสำนักคนนี้เขาบอกว่าผมขอเป็นคนกลางนะผมขอลอยตัวจากปัญหาจากดราม่าตรงนี้เพราะผมไม่ได้นับถือแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสำนักใดสำนักหนึ่งผู้ชายคนนี้คือเต็งหนึ่งดอกกระโดนนักแสดงตลกนะครับซึ่งเปิดใจผ่านวิดีโอคอลกับทีมข่าวไทยรัฐบันเทิงของเรานะครับบอกว่าผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานจริงผมไม่ได้อยู่ฝั่งไหนเลยเพียงแค่ผมได้รับการว่าจ้างให้ไปถ่ายวิดีโอให้กับทางสำนักสักยันต์อุทยานเสือตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยผมตกใจมากเช่นเดียวกันโอ้โหเห็นตีกันยกใหญ่เลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมขอนะขอลอยตัวอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือดราม่าเพราะผมรู้จักทั้งสองฝ่ายเข้าใจว่าส่วนตัวของเจ้าสำนักเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาเกิดจากลูกศิษย์ที่อาจจะมีการยั่วยุกันเอง
ค่ะ
แล้วก็ผมบอกว่าผมเนี่ยโชคดีนะคุณ
อืม
ผมเนี่ยก็สามารถหลบจากเหตุการณ์นี้ได้ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเราก็ไม่ทันถามว่าคุณคุณเต็งหนึ่งคุณเต็งหนึ่งไปหลบอยู่ตรงไหนหรือว่าไปปีนตรงปากเสือหรือเปล่าหลบอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ปลอดภัยดีนะครับส่วนเรื่องที่เจ้าสำนักสักยันต์อุทยานเสือโดนตีจนปากแตกนั้นนะฮะเต็งหนึ่งดอกกระโดนบอกว่าอาจจะเกิดจากแส้ประคต
อ๋อ
แส้ประคตที่ใช้ฟาด
ค่ะ
มีคาถาอาคมจนเป็นเหตุให้เจ็บหนักขนาดนั้นนะครับ
อยากให้เคลียร์กันครับแล้วก็อยากให้มามาคุยกันเพราะว่า
อืม ครับ
ทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกับว่า
อืม
ทำอะไรอะเปิดสำนักเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วว่าอันเนี้ยมันไม่มีใครได้ได้เลยมันมีแต่เสียกับเสียไง
ค่ะอ่ะ
ความศรัทธาของของประชาชนที่อยากจะไปสักอ่าอาจจะไม่ใช่เพราะความเท่อาจจะเพราะเอ่อความที่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เออ
ที่เคารพอยู่แล้วอ่ะนะครับมันอาจจะน้อยลง
อืมอืม
เอาล่ะอย่างไรก็ตามนะเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันนะฮะมันก็เป็นผลทางคดีเหมือนกันนะครับซึ่งพลตำรวจโทอนันต์ขออภัยพันตำรวจโทอนันต์ปานทองพนักงานสอบสวนสภ.ภาชีก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความเพราะผู้ได้รับบาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับส่วนความเสียหายนั้นนะฮะก็พบว่าภายในสำนักอุทยานเสือเนี่ยนะฮะ มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับมีข้าวของพังเสียหายรถยนต์ได้รับความเสียหายนะครับมีปากเสือรูปปั้นเสือได้รับความเสียหายเนี่ยนะฮะอย่างไรก็ตามตำรวจก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ที่บุกเข้ามาก่อเหตุเพราะถือว่าสร้างความวุ่นวายนะครับซึ่งหากผู้ที่ก่อเหตุรู้ตัวว่ากระทำผิดสามารถเข้ามารายงานตัวได้ที่สภ.ภาชีนะแต่ถ้าไม่มาเนี่ยตำรวจจะต้องเปิดคลิปหาตัวผู้กระทำผิดดำเนินการออกหมายเรียกออกหมายจับต่อไปตามกระบวนการของกฎหมายแต่ตำรวจก็ต้องตาลายสักนิดนึงนะเพราะว่ามีผู้ก่อเหตุเนี่ยเยอะเหลือเกินเนี่ยคุณที่ทำเป็นรูปปั้นเหมือนปากเสือเนี่ย่นะฮะเป็นถ้ำเสือเนี่ยนะครับ
อืม ใช เออ
โอ้สองสำนักนะ
ค่ะ